恋をしてしまった。
อันนี้คือช่วงไม้ป้ายหนังกับหนังเรื่อง Tomorrow I Date Yesterday You เป็นหนังที่ทำให้ผมมีสภาพแบบนี้ แล้วก็เป็นหนังที่ผมเคยจะสปอยมาอยู่หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้สปอยสักที จนผมดูจบไปสามรอบครับ ซึ่งทุกครั้งที่ผมดู ผมก็น้ำตาแตกตลอด ผมเป็นคน sensitive มากๆนะ ดูหนังแนวนี้ทีไรอ่ะร้องไห้ทุกที เรื่องราวจะว่าถึงคู่พระนางคู่หนึ่ง พระเอกเป็นนักศึกษาคณะศิลปะชื่อทาคาโตชิ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งรถไฟไปมหาลัย เขาก็เผอิญไปเจอกับหญิงสาว ซึ่งนั่นทำให้เขาตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง หญิงสาวนางนี้มีชื่อว่าเอมิ ทาคาโตชิค่อยๆใช้ชีวิตเรียนรู้เอมิไปเรื่อยๆ พร้อมกับความสงสัยว่าทำไมเอมิถึงรู้เรื่องราวของเขาหลายอย่าง ทั้งๆที่เขาไม่เคยเอ่ยปากบอกออกไป จนวันหนึ่งเอมิได้เล่าความจริงให้ทาคาโตชิฟังว่า เธอมาจากโลกคู่ขนานกับเขา อดีตของทาคาโตชิคืออนาคตของเอมิ พูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่เจอกันน่ะ ทาคาโตชิจะแก่ขึ้น ส่วนเอมิจะเด็กลง และในทุกๆห้าปีทั้งสองคนจะได้เจอกันเพียงแค่ สามสิบ วัน พล็อตเรื่องอาจจะดูจำเจนะครับ แต่อารมณ์ที่หนังถ่ายทอดออกมา มันสัมผัสกับความรู้สึกของคนดูอ่ะ คือต้องไปดูเองอ่ะมันโดนใจเต็มๆนะครับ ผมสปอยให้นิดนึงแล้วกัน ช่วงตัดกันของเวลาน้ำตาคุณจะเอ่อ พอเพลงขึ้นน้ำตาคุณจะแตกเหมือนผมเนี่ยแหละ ขนาดผมดูจบไปแล้ววันหนึ่ง พอเปิดเพลงฟังไปดู เอ็ม วี น้ำตายังไหลอยู่เลยครับ จะโสดหรือไม่โสดก็ดูได้นะครับ หนังเรื่องนี้ ผมดูจบนี่รักแฟนขึ้นมากเลยล่ะ รู้สึกอยากทำทุกวันให้มีค่า ไม่อยากปล่อยเวลาให้เสียเปล่า เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นอีกแล้ว เวอร์ไปปะวะกู <laughs> แล้วที่สำคัญนะ นางเอกหรือว่านานะโคมัตสึโคตรของโคตรน่ารักเลยอะถ้าใครดูจบเรื่องนี้แล้วไม่รู้สึกอะไรนะครับ ผมนับถือคุณเลย แอดมายอยากให้ไปดูเองนะ เลยไม่อยากสปอยเยอะ ถึงต่อให้ผมสปอยคุณไปอ่ะ คุณก็จะไม่ได้มีวันซึมซับอารมณ์ของหนัง หรือสิ่งที่หนังพยายามจะถ่ายทอด ส่วนใครเคยดูแล้ว มาเม้นบอกผมหน่อยครับ ว่าน้ำตาคุณแตกไหม หรือว่าผมอ่ะอ่อนแอเกินไป